ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผม X และช่อง Funny Agri เช่นเคยนะครับในวันนี้เดี๋ยวจะมาทำกิจกรรมต่อเนื่องจากการที่เพาะไข่ช้างขาวนะครับ
ไข่บอล บอลกระดาษไม่ใช่บอลนี่
บอลหูช้างด่างขาวนะครับ ก็คราวที่แล้วที่เพาะไปแล้วแล้วก็ แนะนำ ขั้นตอนการเพาะนะครับ <coughs> นี่วันนี้ก็เปิดมาสองใบแล้วนะครับ เนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ จะมาย้ายน้องเขาลง ลงกระถางเดี๋ยวนี้ลงกระถางใสดีกว่านะเราจะได้ดูด้วยว่ารากเขา ไปยังไง นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็มาดูเลยกว่าว่าใช้วัสดุอะไรยังไงนะครับอ่ะนี่เดี๋ยววางข้างพี่ก่อน นี่หน่อพี่เขา อันนี้หน่ออันนี้ไข่นะครับ ก็วัสดุที่ใช้นะครับก็จะมี อืม เป็นดิน อันนี้เป็นดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น พีทมอสนะครับพีทมอสดินใบก้ามปู นะครับแล้วก็ หินภูเขาไฟ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นเบอร์เล็กนะใช้เบอร์เล็กผมใช้เบอร์เล็ก หินภูเขาไฟ มะพร้าวสับเล็กนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยไงวะ <laughs> เริ่มไม่หน่อยแล้ว มะพร้าวหน่อย อันนี้จะใส่ เป็น ใบก้ามปูนะครับอันนี้ผมจะใส่เพิ่มนะ ใบก้ามปูป่น แล้วก็ เพอร์ไลท์นะครับจะฟุ้งนะครับนี้ จริงต้องใส่แมสนะ แมสหน่อยไหม มันฟุ้งอ่ะอันเนี้ยอย่างที่ใส่ถ้า ปกติถ้าเกิดอย่างนี้ก็ใช้ เพอร์ไลท์เนี่ยฝุ่นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อปอดนะครับ ต้องต้องระวังนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เน้นโปร่งนะ สะดวก สะดวกเน้นโปร่ง ใส่นี่หน่อย ตรงนี้ใช้ อันนี้ไปก่อน ใช้ออสโมโคสนะครับ สม เดี๋ยวถ้าเกิดพอโตแล้วย้ายลงกระถางใหญ่ก็ค่อยใส่พวกปุ๋ยคอกหมักเนาะ โอเคฝุ่นน่าจะอันนี้ละ ตั้งเลย โอเคได้แล้วได้แบบนี้ นะครับวัสดุ จะชื้นชื้น จะโปร่งนะครับอันนี้ จากนั้นก็ หนากระถาง อ๋อ กระถางเนี้ยเนาะ พี่โทษ ใส่อะไรดีวะ โอเค จากนั้นก็นี่ ใส่เอา <laughs> เฮ้ยเนาะ อันนี้นะครับ ตะแกรงใส่ไปก่อน แล้วก็ มะพร้าวสับหน่อยนึง นิดเดียวพอ ให้เขาชื้นๆข้างล่างรอรากอันนี้ความคิดผมนะ เออแล้วก็ หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะครับใส่ อันนี้สูตรผมนะ เออบางคนเอ้ยทำไมต้องใส่อะไรเยอะแยะอะไร จริงๆแล้วไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ข้างล่างได้ใช้วัสดุปลูกลงเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ผมจะลองให้เขาโปร่งๆด้านล่างให้น้ำเขา อ่า อ่าไหลผ่านง่ายหน่อย นะครับ ก็ใส่ตัวนี้เปิบ เปิบ ตัวนี้เดี๋ยวเพิ่งใส่ไป โอเคมาถึงพระเอกของงาน นี่ ใบสองกำลังกลางแล้ว โอเคนะครับ ออกมาลูก ออกมา ผมจะรื้อนี่นะผมจะรื้อสแมกนัมสแฟกนัมมอสออกหมดเลย นะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนบางท่านอาจจะใส่ไปเลยแต่ว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดการใส่สแฟกนัมมอสลงไปในเครื่องปลูกด้วยเนี่ย คือพวกนี้เขาจะเป็นเหมือน เหมือนหญ้าหญ้าเน่านะครับ มันสามารถเน่าได้และอาจจะมีผลนะครับทำให้ต้นเน่าไปด้วยนะครับ ก็พยายามรื้อออกนะครับ ค่อยๆรื้อเบาๆนะครับ มือสั่นเลย จะมีขาดบ้างอ่ะธรรมดา นะครับ นี่เห็นไหมไข่ งานประณีตอีกแล้วเนี่ย ได้แล้วผมจะอย่างนี้ เอาวางก่อนเดี๋ยว ใส่ใส่กันจีนิดนึง กันแมลงนะครับ ก็ โอเค มาลูก นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ไงดีวะ อุ้ยโอ้ย นี่นะ เอ โอเค งานแตกเลย มานี่ก่อน โอเคเสร็จ เสร็จ เรียบร้อย โอเคนะครับ บาง บางคนอาจจะเอาไปอบต่ออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะหรือว่าจะวางแต่ว่าอากาศตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะ ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วมันก็จะมีความความชื้นที่ลดลงอากาศจะแห้งนะครับบางทีก็อาจจะต้องใช้ ขวดอย่างเงี้ยตัดแล้วก็ครอบไว้ สักพักหนึ่งนะครับ ทำเป็นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย ครอบไว้ นะครับช่วงแรกเอาไว้สักระยะหนึ่งแบบนี้นะครับ โอเค ให้เขาโดนแสงแดดด้วยนะแสงแดดมันสำคัญต่อการเจริญเติบโตมากนะครับถ้าไม่โดนแสงเลยต้นเขาจะอ่อนแอนะครับ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการย้าย น้องหูช้าง เดี๋ยวออกก่อน ต้นหูช้างด่างขาวนะครับที่ได้จากการเพาะไข่นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาปลูกที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ ทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ทุกวิวนะครับที่ที่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็ ยังไงก็ ถ้าได้เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่อง Funny Agri นะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม นี่ นะ นี่ ดูไว้เนี่ยพี่เขาสวยแบบไหน ให้โตเหมือนพี่เขานี่วางไว้คู่กัน อืม โอเค